ก็ ก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สิบดูใจยดูมา
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้า พระเจ้าจัดเตรียม
แต่แค่ละก็ชิละก็จะอยู่กับเด็กโดนนี้
พระเจ้าอวยพรครอบครัว
ก็จะอยู่ชีวิตฮิปโปกโป
อวยพร อวยพร เอา อวยพรแม่ค่ะ
อ่ามาชีวิตเนี่ยโม
เพราะว่าแม่ แม่ท้องเสียแล้วทีเนี้ยเข้าโรงพยาบาลสองวัน
อ่ามัวเพื่อหาอะไรเราใช้คิดต่อ
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่
สิบดูใจยดูมา
ที่พระเจ้าทรงรักษาแม่ ที่แม่
แล้วก็จะอยู่เมบลาได้ช้าเมบลา
แม่เขา เขาติดเชื้อเหมือนกับท้องเสียมาหนักอะค่ะ
เอ่อเอาไว้อำลาเอาไว้ลงไปตัวโอ้ละเกิดแล้วอำลาอีชาละอันอำลาเพื่อหาอันมั้ง
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็
สิบดูใจอยู่ดูมา
เมื่อวานนี้เป็นวัน วันคล้ายวันเกิดค่ะ
โมเอลมาหาเงเตแกมลาอุเพชิเปียมินี
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เรายังมีอายุอยู่ต่อไปได้อีกสาม
สิบดูใจอยู่แล้วบูมูบาละอำลาปตานีเฮอวดยูมิชาเดนี
สามสิบเก้าปีเต็มแล้วค่ะ
เตลาโอเตชิควีนีด้วย
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณ
สิบดูใจอยู่
ขอบคุณที่ยังเห็นทุกๆคนอยู่เมื่อกี้ ลูกชายเข้ามาลูกชายบอกว่า แม่ อาจารย์นิมูอะนะ ไม่มา แม่ก็เลยบอกว่า ใช่ค่ะ
แต่พวกว่าให้มันเกินเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์นี่มูได้เฮได้เฮเลยแบบหมอเดี๋ยวแต่แต่ในคนเนี่ยมีมี
เหมือน เหมือนเขาคิดว่าอาจารย์นิมูเป็น เป็นคนที่ ที่ ที่หนักแน่นที่สุด
อ่ามลาละแต่พวกว่าได้ชั่วโมงหมอและอาจารย์นี่มูเนี่ยก็มีผลแล้วอำลาเจ็บบอแต่ละอันนี้เนี่ยละไก่เดือนหมอ
แต่ แต่อาจารย์นิมูไม่มา แต่ก็เขาก็คิดถึงอาจารย์ แล้วก็คิดถึงทุกๆคนค่ะ น้องนอ แล้วก็พี่คม แล้วก็ทุกๆคน
อ่ามลาแต่พวกว่าละตีนออาจารย์นี่มูละตีนออามลาแล้วไปที่ละกูเดเนี่ย
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สักวัน
สิบดูใจอยู่ดูมา
เขาอาจจะเข้ามาอยู่กับพวกเราอีกก็ได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อ่าสิบดูใจอยู่เดือนนี้เนี่ยละอาทิตย์เฮปาพูดอะไรเพ หมอ สิบดูใจดูมาหมอ